วันนี้นะครับเราก็จะมาเที่ยวกันที่ ช่องจอมนะครับ มาดู สินค้านะครับ สินค้าตอนฤดูหนาว ก็บรรยากาศก็เดิมๆครับ มี ของใช้นะครับ ของใช้มีกระเป๋า มีกางเกง มีเครื่องสำอาง มี คนขับมอไซค์ เดี๋ยวเราจะ ไปสู่นะครับ เดินไปหาบูธนะครับ บูธนี่คือไปซื้อบูธนะครับ บูธ ให้กับคุณแม่นะครับ อยากได้บูธ เดินช็อปกันอย่างเมามันนะครับ ก็ให้อังเปาไปแล้วนะฮะ ดูนะครับ ดูรอบๆนะครับ จะเห็นสินค้า มากหน้าหลายตา มีหลายซอยนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ตอนเช้าๆ 9 โมงนะครับ ก็ คนก็ไม่เยอะนะครับ บรรยากาศก็น่าเดินชมนะครับ ไม่ค่อย จะมี คนมากมายนะครับ เราก็จะเห็น ผู้คนนะครับ ทั้งไทยทั้งต่างประเทศนะครับ ก็มาเดินกันนะครับ หน้าตาก็คล้ายกันนะครับ เราก็จะเห็น นะครับ มีทั้งจักรยานนะครับ วิ่งขับไปขับมา มีทั้งมอไซค์ นะครับ บรรยากาศนะฮะ ก็เหมือนตลาดนะครับ ทั่วไป แต่ว่าจะมีของเยอะ เยอะนะครับ มีหลายซอย มีทั้ง ของที่เป็นของป่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูของป่า เดินมาโซนตลาดนะฮะ โอเค ครับพี่เขาก็แบกของมานะครับ เราก็จะเห็นเห็ดนะฮะ มีผักหวาน มีเห็ด มีหมาก มีพลูนะครับ ตลาดอู้นซอยลึกเลยนะฮะ ซอยลึกเลย ตรงนี้ก็จะเห็น เป็นต้นอะไร มีมะม่วงครับ มะม่วง มีมะม่วง มีฝรั่ง นี่ตลาดสดนะฮะ
เฮ้ยมันนึกจะตลกอะไรดูอ๋อเนี่ย150ไปหมู
150 ภาษาเขมรก็คือ 150 นะครับ มีมันนะฮะ มีมัน มันนะฮะ มันทุกยี่ห้อนะฮะ มีกระเทียมไม่รู้มาจากไหนนะครับ แล้วก็ ไม่รู้มาจากศรีสะเกษหรือเปล่านะครับ
กิโล25 4 โล100จ้า
มีมะม่วงนะครับกิโล 25 กิโล100นะครับแม่ค้าแจ้งให้ทราบ
ไม่เอากิโลค่ะ แม่จ้าไม่เอากิโล
ตลาดลึกเลย
มอเนี่ยเดิมให้แม่
มีทางที่นั่งกินนะฮะ
แม่5 โล100ให้ อยากเดิม
โอเค นะครับเราก็จะเห็นมีตาชั่งกลางนะครับตาชั่งกลางตรงนี้ เป็นตาชั่งที่เอาไว้แม่ค้านะครับ เวลาแม่ค้ามาชั่งนะฮะ ซื้อเสร็จปุ๊บมาชั่งดูนะครับว่า น้ำหนักมันถึงไหม นะครับน้ำหนักมันเท่ากับที่เราซื้อมาไหมนะครับ ชั่งอยู่ตรงกลางนะเรียกว่าตาชั่งกลางนะครับลองมาชั่งดูแล้วกันเวลาซื้อเสร็จนะฮะ ลองมาชั่งดู โอเคเนาะ เอาละ เราก็มาชมในซอยถัดไปเนาะ ซอยนี้ก็ แค่นี้ก่อน เรามาดูที่ซอยนะครับ ซอยนี้ซอยสูงนะครับมองไปข้างล่างนะครับมันจะเป็น ถนนที่ ซอยลึกเลย นี่สุดซอยแล้วสุดซอยของ ตลาดนะครับ มีสินค้ามากมายนะครับ ก็จะมีทางต่างระดับนะครับ เขาก็เปิดเพลงไทยฟังนะครับ กระเป๋าเยอะแยะมากมายเลยครับกระเป๋าแล้วแต่คนจะชอบนะครับว่า เอารุ่นไหน เอายี่ห้ออะไร
เตียงไหม มาใบไหม
เช้าๆนะฮะ
นี่ใหญ่นะ
เยอะแยะมากมาย
วางซ่องยาซา
อ่าฮะ บรรยากาศก็สงบเงียบครับมีทั้งเครื่องสำอางมีทั้ง รองเท้านะครับรองเท้าทุกอย่างเลย สำหรับซอยนี้นะครับ
ก็นิดเดียวเอง
วัยรุ่นก็กำลังเลือกนะครับเลือกเต็นท์นะครับไป ทำอะไรไม่รู้ <laughs> อ้าวพากันได้อะไร
ต้นบุญแล้ว
<laughs> เต็มไม้เต็มมือเลยอ่ะ
เก่งบน กบนบอจ่า
เอออ่ะ หมาเขมรพูดภาษาสวย เราฟังไม่รู้เรื่อง
ซื้อหลายอย่างแหละเดี๋ยวซื้อยาย้อมผมก่อนมา
เอออ่ะเอามียาย้อมผมอีก มาจัดไป พอยอมไหม ใส่ ชุดทหารไทยเลย ทหารไทยทหาร123 พัน3ใช่ไหม เยี่ยมมาก
บาทจ้ะแม่ ฉัน180 บาท
เส้นหนึ่ง80 บาท บรรยากาศ มีสบู่มีเครื่องสำอางนะครับ
แม่โยสิเอ้ย อยู่ประมาณซอง
รถหน้ากาบาทบ้านจะโบ
บ้านจ้ะแม่ แม่อยู่ประมาณซอง
เออเอาช่วยจับเอออ่ะ
นางจับคู่มัน
สวยไหมสวยไหม
มืดมาคุยก่อนไข่ไหมคือหน่อย
เด็กน้อยกำลังดูตุ๊กตา
นี่นะรักถอยถอยคนรถชน เนี่ยนะรถชนรถชน นั่นคนเราจะชนรถ
เออ
กล้องว่ะ คือนางจับอะไรเสียกล้องลุงไว้จับมันหน่อยดิจับมันหน่อยดิ ดูเสียกล้องลุง กล้องถ่ายรูป
ยายจอยอนันตาเนี่ย
เนินเจ้าของเอาไปแล้ว เจ้าของอ่ะ ขายเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่นะ อะไรนะ
เดี๋ยวนางชิดตรงนี้ อันนี้นี่เสียกล่องไอ้เสียอวดเพื่อน
เอออ่ะ
นี่
โอเคไปไปไป
จับมือแล้ว ขอจับมือหน่อย
ไปเด็ก ตอนนี้คนเริ่มมากันเยอะแล้วนะครับ ก็จะเห็น ความคับคั่งของตลาดนะครับ ช่องจอม ได้เราไปขึ้น รถนะครับ กลับบ้านเสร็จภารกิจแล้วนะครับไปกลับบ้านกัน ตรงนี้ก็ได้ กลับบ้านนะครับ